Hello everyone, how are you? I'm so excited to teaching you today. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เป็นไงบ้างคะ คุณครูตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ที่จะได้มาสอนนักเรียนในวันนี้นะคะ Today, I would like to teach you about places, directions, and giving information. In the topic is Getting Around. วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนนักเรียนนะคะในหัวข้อเรื่อง Getting Around ซึ่งในหัวในเรื่องนี้นะคะก็จะมีก็จะมีการเรียนการสอนเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ places นะคะ แล้วก็ direction ก็คือบอกทิศทาง และสุดท้ายแล้ว นักเรียนก็ต้องสามารถบอกทิศทางได้ให้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับทิศทางได้ก็คือ giving information นั่นเองนะคะ First of all, you are going to learn about vocabulary. ต่อไปนี้นะคะ นักเรียนก็จะมารู้เกี่ยวกับคำศัพท์ใหม่ๆกันค่ะ เกี่ยวกับ places นะคะอ่า Okay, the first one, everyone look at the pictures and repeat after me. Look at the picture คือให้ทำไมคะ ดูที่รูปภาพ and repeat after me คืออะไรคะ อ่านตามคุณครูนะคะ ออกเสียงไปเลยนะคะ หนูจะได้จำได้ว่าคำนี้มันออกเสียงว่าอะไร หลังจากนั้นแล้วหนูจะรู้ความหมายว่า เอ๊ะ สิ่งที่เราออกไปเนี่ย มันมีความหมายว่าอะไรนั่นเองนะคะ uh, picture one อ่า look at the pictures นะคะ and repeat after me นะ In the picture one, what's this? What's this? นักเรียนลองเดาสิคะว่าคำนี้มันมันคืออะไรอ่าบางคนตอบถูกแล้วอ้าวคำนี้ก็คือ it's a coffee shop. Coffee shop. Repeat after me. Coffee shop. Good. It mean มันแปลว่า ร้านขายกาแฟหรือร้านกาแฟนั่นเองค่ะ Next picture. What's this? It's a clothes shop. Well done. Repeat after me. Clothes shop. Clothes shop. Good. It mean ร้านขายเสื้อผ้านั่นเองค่ะ Next picture.
อ่านักเรียนรู้ไหม โอเค Toy shop. Toy shop. Good. It mean ร้านของเล่น ร้านของเล่นนะคะ ต่อไปค่ะ อ้าวเดานะ What's this? What's this? It's a bookshop. Bookshop. สังเกตอะไรไหมคะคำว่า bookshop คำว่า book กับ shop ทำไมกัน เขียนติดกัน เขียนติดกันนะคะจำไว้นะ เขียนติดกันนะคะ bookshop แปลว่าอะไรเอ่ย book แปลว่าหนังสือ shop แปลว่าร้านค้า It mean ร้านหนังสือค่ะ ต่อไปค่ะ next picture. What's it? What's it? It's a zoo. Zoo. It mean สวนสัตว์นั่นเองค่ะ คุณครูเชื่อว่าหลายคนเคยไป คุณครูเองก็เคยไปค่ะ Next picture. What's this? Good. Bank. Bank. It mean ธนาคาร อ้าว ไหนใครเคยไปธนาคารบ้าง ยอดเยี่ยมค่ะ Next picture. What's this? It's a museum. Museum. It mean พิพิธภัณฑ์นั่นเองค่ะ Next picture. What's this? What's this? It's a cinema. Cinema. It mean โรงภาพยนตร์ หลายคนเคยไปใช่ไหมคะคุณครูก็เคยไปเหมือนกัน Next picture. What's this? It's a bakery. Bakery. It mean ร้านเบเกอรี่อ่าในร้านเบเกอรี่ขายอะไรบ้างคะนักเรียนพอทราบไหม ขนมปัง เก่งมากค่ะ Cookies. Good. Next picture. โอ้ควันขโมงเลย What's this? What's this? It's a factory. Factory. It mean a It mean อะไรคะ โรงงานอ่าควันขโมงอย่างนี้ไม่ใช่บ้านคนแน่นอนค่ะ โรงงานนั่นเองค่ะนักเรียน Next picture.
ว้าว เห็นแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้ว Is what's this? What's this? It's a post office. Post office. It mean ไปรษณีย์นั่นเองค่ะสถานอ่าหรือจะบอกว่าที่ทำการไปรษณีย์ก็ได้ค่ะ Next picture. โอ้อันนี้เคยไปใช่ไหมคะ ตั้งแต่เด็กจนโตเลย เวลาเราไม่สบาย เราไปที่ไหนคะ What's this? What's this? Hospital. Hospital แปลว่า it mean โรงพยาบาลนั่นเองค่ะ Next picture. What's this? What's this? It's a restaurant. Restaurant. It mean ร้านอาหาร Next picture. What's this? What's this? It's a supermarket. Supermarket. It mean supermarket. จริงๆ แล้วนักเรียนอาจจะให้ความหมายว่าคือร้านสะดวกซื้อก็ได้นะคะ เช่น Big C Lotus Express อะไรพวกนี้ค่ะ หรือเซเว่นก็ได้นะคะ ร้านสะดวกซื้อแบบนี้เราเรียกว่า supermarket ก็ได้ค่ะ Next picture. What's this? What's this? It's a police station. Police station. It mean สถานีตำรวจค่ะ And the last one. What's this? What's this? Very good. It's a amusement park. Amusement park. อ่า Amusement park ยากหน่อยนะคะคำนี้อ่านออกเสียงก็ยากด้วย Amusement park. It mean สวนสนุกค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ อ่าดูหน้านี้ก่อน Then please you tell me about many how many words that you learn. How many words that you learn? Can you tell me? บอกคุณครูได้ไหมคะว่า มีกี่คำที่นักเรียนเรียนไปเมื่อกี้ ติ๊กตอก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  Excellent. ทั้งหมดมี sixteen words นั่นเองค่ะ ก็คือ สิบหก คำนะคะอ่ะเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆไปแล้วนะคะ ทั้งหมด สิบหก คำ ถูกต้องไหมเออไหนลองมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะอ่ะแล้วแบบฝึกหัดอยู่ไหนล่ะคะ แบบฝึกหัดนะคะ Exercise one เนี่ย คุณครูแนบไปกับคลิปวันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ นักเรียนเข้าไปทำกันนะคะ จะได้รู้ว่าหนูสามารถตอบได้ตอบคุณครูได้ไหมว่า เอ๊ะไอ้รูปภาพเนี้ยเขาบอกว่าอะไร โจทย์บอกว่าอะไร Write the word with the pictures. Write the words with the pictures. เขียนคำศัพท์ให้ตรงกับภาพที่กำหนดให้ ง่ายๆเองค่ะนักเรียนคะ ไปทำกันนะคะ คุณครูรออยู่ ต่อไปค่ะ เรามาทดสอบความรู้ความสามารถเกี่ยวกับคำศัพท์ที่นักเรียนเรียนรู้ไปกันแล้วในคลิปต้นคลิปนะคะอ่ะโดยที่คุณครูเนี่ยจะยกตัวอย่างให้ดูสองประโยค มาดูประโยคแรกกันเลยค่ะ Feel อ่าหลายคนอ่านได้ แต่หลายคนก็ยังอ่านไม่คล่องเนาะอ้าวมาอ่านมาคุณครูจะพาอ่านนะคะ It's a place where we drink some coffee or tea. It's a place where we drink some coffee or tea. อ่ะทีนี้มาลองแปลดูสิคะ บางคนแปลได้และบางคนอาจจะยังไม่คล่องอ่ามาดูประโยคมามาอยู่ทีละประโยคกันนะคะ It is it แปลว่าอะไรลูกมันเก่งมากค่ะ It is ก็คืออ่าย่อมาจาก it is นั่นเอง is is มีความหมายว่าเป็นอยู่คือ มัน คือ a place a place แปลว่าอะไร place คุณครูอธิบายไปตอนตั้งแต่แรกแหละ place แปลว่า สถานที่เก่งมากเลยค่ะ It is a place มันคือสถานที่ where where แปลว่า ที่ไหน สถานที่ไหน we พวกเรา drink drink แปลว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ drink แปลว่า ดื่ม some coffee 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 คืออะไรคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ชอบดื่มกันจัง เวลาก่อนไปทำงาน เก่งมากค่ะ coffee คือกาแฟนั่นเองค่ะ or tea หรือ tea tea คืออะไรคะลูก tea แปลว่า ต้นไม้ อ้าว ไม่ใช่ค่ะ tea แปลว่า T A T E A แปลว่า น้ำชานั่นเองนะคะ น้ำชานั่นเองนะคะ It's a place where we drink some coffee or tea. มันคือสถานที่ที่พวกเรา ดื่มกาแฟหรือน้ำชาได้อ่ะถ้าแต่ถ้าในกรณีที่นักเรียน แปลไม่ได้เลยค่ะคุณครูขาหนูแปลไม่รู้เรื่องเลยค่ะ แต่หนูสามารถจับได้ว่าไอ้คำเนี้ยมันแปลว่าอะไรได้เป็นบางคำเท่านั้น ทีนี้นักเรียนมาดู keyword นะคะ keyword ของประโยคนี้ keyword หมายถึงคำที่จะนำไปสู่คำตอบได้อ่ะอย่างเช่นประโยคนี้นักเรียนไม่ต้องไปอ่านต้นประโยคเลย มาอ่านดูข้างหลังนะคะ keyword จะอยู่ด้านหลังนะคะอ่า keyword แรกคือคำว่า drink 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 แปลว่าอะไรเมื่อกี้ drink แปลว่าอะไรคะดื่มเก่งมากค่ะ drink แปลว่าดื่ม เอ๊ะ พอพูดถึงดื่ม นักเรียนก็ให้เดาว่า เอ๊ะ มันคือสถานที่ไหนที่มีการดื่มได้บ้าง อ่า drink อ่า บางคนบอกว่าคุณครูขาหนูไม่รู้จักคำนี้ค่ะ หนูรู้จักคำนี้ค่ะ coffee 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 แปลว่า กาแฟนั่นเองค่ะ กาแฟ อ้าว เอ๊ะ กาแฟก็คือเครื่องดื่มไหมคะ คือเครื่องดื่มเหมือนกัน อ้าว บางคนบอกว่าคุณครูขาหนูไม่รู้จักทั้ง drink แล้วก็ coffee เลย แต่หนูรู้จักคำว่า tea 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 แปลว่า น้ำชาค่ะ น้ำชา อ่า นักเรียนสังเกตดูว่าสามคำนี้เกี่ยวกับอะไรคะ เครื่องดื่มถูกต้องไหมคะ นักเรียนก็สามารถเดาได้แล้วว่า เอ๊ะ สถานที่ไหนที่มันมีเครื่องดื่ม อ่ะ ทีนี้มาดู คุณครูจะให้หนูเลือกรูปภาพที่สัมพันธ์กับประโยคนี้นะคะอ้าวมาดูนะคะว่าอ้าวอันแรกเลย cinema cinema จะใช่ไหม coffee shop coffee shop หรือ zoo zoo อ่ะ ให้นักเรียนลองเดา ไม่ยากใช่ไหมคะ อ้าว ให้เวลา ห้า วิ ในการเลือกคำตอบนะ one two three four five time's up โอเค อ้าว นักเรียนมาดูกัน มาเฉลยกันนะ ถูกไม่ถูก ถูกไม่ถูก คำตอบคือ it's a coffee shop coffee shop อ่า เห็นไหมคะว่ามันไม่ยากเลย coffee shop อ่า ถ้าไป cinema ล่ะคะ ไปดูอะไรคะ ไปดูหนังนั่นเองค่ะ ถ้าไป zoo ล่ะคะ ไปดูสวน อ่า ไปดูสัตว์ต่างๆนะคะ ที่น่ารักต่างๆเลย อ่า ต่อมา อันนี้พอจะเดาได้นะ มาดูประโยคที่สองอ่า จะ ไม่อธิบายเยอะเหมือนข้อแรกละ เดี๋ยวมาดูประโยคที่สอง นักเรียนต้องเดาว่านักเรียนจับ keyword ตัวไหนได้บ้างนะคะ อ่ะ ประโยคมาเลยค่ะ It's a place where we send the letters. It's a place where we send the letters. อ้าว ไอ้คำหน้าๆเนี่ยเหมือนกันที่เหมือนข้อแรกที่คุณครูแปลให้เลย อ้าว ทีนี้ดูข้างหลังค่ะ ข้างหลังนี่เปลี่ยน ไม่เหมือนเดิมละ แสดงว่าไม่ใช่สถานที่เดิมถูกต้องไหมคะ อ่า นักเรียนมาจับดูสิคะว่า อันไหนคือ keyword ของประโยคนี้ ติ๊กตอก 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 Very good ค่ะ บางคนบอกว่า หนูเจอคำนี้ค่ะ คุณครูคะ send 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 แปลว่า ส่งค่ะ อ้าว พูดถึงส่ง เอ๊ะ ส่งอะไรนะ อย่างบางคนอย่าง เอ๊ะ หนูจำไม่ได้ค่ะ หนูขอ keyword อีกตัวค่ะ keyword อีกตัวก็คือคำว่า letters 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 แปลว่า จดหมายค่ะ จดหมายรวมอ่ะ ถ้านักเรียนดูประโยคแล้ว รู้จักคำว่า send กับคำว่า letter คือการส่งจดหมาย นักเรียนพอจะเดาสถานที่ที่จะสามารถส่งจดหมายได้แล้วใช่ไหมคะ อ้าว คุณครูจะให้หนูเลือกรูปภาพดูซิว่า เอ๊ะ รูปไหนนะ ที่จะตรงกับเนื้อหาคำตอบนี้นะคะ ไปดูกันเลย รูปแรก bank bank รูปที่สอง bookshop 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 and รูปที่สาม post office post office อ่า bank bookshop post office นักเรียนลองเดาสิคะ ให้เวลา ห้า วินาที one two three four five time's up ค่ะ อ่ะ มาดูกันว่านักเรียนตอบถูกกันไหม ถูกไหมคะ ตอบอะไรคะ It's a post office. Well done. เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย ถ้าเราจับ keyword ได้บางตัว บางคนบอกว่าคุณครูขาให้หนูทำอย่างเงี้ยหนู หนูไม่สามารถแปลเองได้เลย ให้หนูทำไงได้บ้าง ให้หนู search ใน Google ได้ไหม Google Google Translation นักเรียนมีอยู่แล้วล่ะคุณครูเชื่อว่า อ่า หรือบางคนบอกว่าคุณครูขาหนู หนูไม่มีค่ะ หนูทำไงได้บ้าง หนูก็เปิด Dictionary สิคะ อ่า อันไหนที่คุณครูแปลให้แล้วเนี่ย ไม่ต้องแปลค่ะลูก มันแปลความหมายข้างหน้าเนี่ยเหมือนกันหมดเลย มีแต่ข้างหลังที่คุณครูเปลี่ยนนะคะ พอคุณครูเปลี่ยนเนี่ย นักเรียนก็จะจับ keyword ได้ไม่ยาก เนาะ อ่ะ ทีนี้ พอทำได้นะ อืม โอเค ต่อไปค่ะ อ่ามาดูกันมาดูกันที่ exercise ทู นะคะอ้าวเอายังไงล่ะ exercise ทู อยู่ที่ไหนเอ่ย ก็อยู่ที่คุณครูแนบแนบลิงก์ไว้ไว้ในคลิปวันนี้นะคะ ก็คือว่านักอ่าคุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนทำ exercise ทู เนี่ยโดยใบงานนะคะ คุณครูแนบไปกับคลิปของวันนี้เรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนเนี่ยทำไง ให้นักเรียนเข้าไปที่ลิงก์ลิงก์คลิปตัวเนี้ยลิงก์ที่เป็น exercise ทู ตัวนี้นะคะ แล้วไปปริ้นเอาใบงานเนี่ยออกมา เพื่อที่จะทำอ่าเพื่อที่จะทำคำสั่งก็คือว่าให้นักเรียนเนี่ย write the words อ่าหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ลูกอมทั้งหลายแหล่อ่าคำคำคำสั่งก็คือว่า write the words draw and color the picture write the words write แปลว่าเขียน the words words คือคำ เขียนคำ draw draw คืออะไรคะ วาดค่ะ color คือ ระบายสี draw and color the picture วาดรูปและระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะอ่าหน้าตาเป็นยังไง ไปดูเอาเองในลิงก์นะคะว่าเป็นยังไงคำสั่งก็คือว่าให้นักเรียนเนี่ยเขียนความหมายของประโยคเหมือนเหมือนเมื่อกี้อะค่ะลูก เป็นประโยคเหมือนเมื่อกี้เลย แต่จะเปลี่ยนแค่ข้างหลัง ให้หนูลองเดาดูว่า เอ๊ะข้างหลังเนี่ยคำตอบเนี่ยมันจะคืออะไรนะคะ ก็คือว่าอ่าพอได้คำตอบแล้วเนี่ยหนูเขียน แล้วก็วาดรูปให้ตรงกับคำตอบนั้น เนาะไม่ยากเนาะอ่าเหมือนที่เราเคยทำในในห้องเรียนนั่นแหละค่ะ ก็คือเขียนคำตอบแล้วก็วาดรูปนะคะ แต่ทีนี้ทำเป็นใบงาน โดยการ print out ออกมาแล้วมานั่งทำหลังจากนั้นหนูถ่ายรูปอ่ามีทั้งหมด สิบ ข้อ ถ่ายรูป มี สองแผ่น ถ่ายรูปหน้า หนึ่ง หน้า สอง แล้วก็แนบลิงก์มา แนบส่งมาในไฟล์ของ exercise ทู นี่แหละค่ะนักเรียนค่ะอ่าต่อไปคุณครูก็จะไปแล้ว ในคลิปนี้นะคะก็จะให้ทำแค่ exercise one and exercise two นะคะ Thank you for watching. See you next clip นะคะ Goodbye.